ทำไมผมถึงเลิกจะจำหน่าย soy protein และหันมาใช้ Pea protein สวัสดีครับ วันนี้จะมาตอบคำถามลูกค้านะครับ เกี่ยวกับเรื่อง soy protein นะครับว่าทำไมดีม่อนเนี่ยถึงเลิกจำหน่าย soy protein ไปนะครับและวัตถุดิบหลักของดีม่อนส่วนมากจะใช้ Pea protein มากกว่า soy protein เพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วนะครับเราได้ feedback จากลูกค้าหลายท่านเข้ามานะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับและผู้ที่มีโรคประจำตัวย่อยอาหารได้ช้าหรือมีปัญหาเรื่องการย่อยอาหารนะครับทำให้นะครับเวลาทาน soy protein ไปแล้วเนี่ยท้องผูกนะครับและ soy protein เนี่ยยังละลายยากนะครับแล้วก็หนืดเป็นแป้งนะครับกินยากไม่อร่อยต่างหากนะครับคราวนี้เรามาดูคุณสมบัตินะครับของ soy protein ก่อนนะครับว่าเขามีคุณสมบัติเด่นอย่างไรนะครับ soy protein นะครับจริงๆแล้วนะครับตัวน้องเขาเนี่ยมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะกินเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยจะดีมากนะครับเพราะว่ากินแล้วอิ่มนาน 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ถึงน้องเขาจะมีโปรตีนสูงนะครับแต่ว่าไม่มีไขมันนะครับข้อเสียก็คือกินแล้วท้องอืดนี่แหละนะครับเพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะฟูในท้องนะครับแล้วก็อิ่มนานทำให้เราย่อยยากนะครับและทำให้เราเลอหรือว่าผายลมบ่อยนะครับต่อไปนะครับเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม วัตถุดิบหลักของดีม่อนเนี่ยถึงเป็น Pea protein ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า Pea protein เนี่ยเวลาทานแล้วเนี่ยจะสบายท้องกว่านะครับเวลาน้องเขาไปละลายกับน้ำเนี่ยจะทำให้ไม่ต้อง absorb น้ำมากไม่อืดนานนั่นเองนะครับทำให้เรากินแล้วสบายท้องไม่ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับรวมถึงไม่ผายลมบ่อยด้วยครับโดยที่ Pea protein นะครับของดีม่อนก็มีถึง2ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกครับเป็น Yellow Pea นะครับนำเข้าจากประเทศแคนาดานะครับตัวนี้ยังมีค่าโซเดียมที่อยู่ในระดับที่ต่ำแต่ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ตัวนี้ครับเป็น Pea protein จากประเทศสหรัฐอเมริกาตัวนี้จะพรีเมียมมากนะครับค่าโปรตีนเนี่ยสูงมากและค่าโซเดียมก็ต่ำมากเช่นกันครับและเรากล้าการันตีนะครับว่าในประเทศไทยนี้มีเราขายเกรดอเมริกาแค่เจ้าเดียวในประเทศไทยครับถ้าเกิดใครเจอนะครับเกรดที่ดีกว่านี้นะครับเรากล้าการันตีขอคืนเงินได้เลยนะครับสำหรับตัว Pea protein จากประเทศสหรัฐอเมริกาถ้าเรามาดูลักษณะทางกายภาพของโปรตีนทั้ง3ตัวนะครับก็จะมีลักษณะทางกายภาพที่คล้ายๆกันก็คือเหมือนเป็นผงแป้งนะครับแต่ว่าจะสีแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับโดยที่ soy protein เนี่ยสีจะอ่อนกว่า Pea protein และ Golden Pea นะครับสีจะเหลืองทองมากกว่า Yellow Pea นั่นเองครับต่อไปเราก็มาดูลักษณะการ absorb น้ำของโปรตีนแต่ละตัวนะครับว่าแต่ละตัวมีการอิ่มน้ำนะครับหรือว่าฟูน้ำอย่างไรบ้างครับเริ่มที่ตัวแรกนะครับก็คือ soy protein ครับผมขออนุญาตใช้ shaker นะครับเพื่อความไวในการละลายของตัวโปรตีนครับ ใส่น้ำเปล่านะครับเข้าไป300เหมือนเวลาเราชงทานเลยนะครับใส่น้ำเปล่าเข้าไป300นะครับเมื่อละลายโปรตีนทั้ง3ตัวออกมาแล้วนะครับใน shaker นะครับในน้ำที่เท่ากันและโปรตีนจำนวนที่เท่ากันก็คือ30 กรัมนะครับหรือ1สกู๊ปนะครับที่เราทานกันปกตินะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่าความหนืดของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเวลาทานเนี่ย soy protein เนี่ยทำไมถึงคนว่าไม่อร่อยนะครับแล้วก็ทานยากนี่ครับเพราะว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนืดเห็นไหมครับเมื่อหยดใน shaker เนี่ยหนืดมากเลยเห็นไหมครับ ความเข้มข้นค่อนข้างสูง เพราะตัวน้องเขาเนี่ย absorb น้ำเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ไปฟูในท้องเรานะครับ ต่อไปก็เป็นตัว Yellow Pea ของเรานะครับ เป็น Pea protein จากประเทศแคนาดาของเรานะครับมาดูความหนืดของโปรตีนครับ เมื่อละลายน้ำแล้วเป็นยังไงครับ เทเข้าไปเลย เห็นไหมครับว่าตัวน้องเขานะครับ จะมีความหนืดน้อยกว่า soy protein ค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับ ครับเทไปแล้วลื่นไหลมากเลยเห็นไหมครับท้ายครับ Golden Pea จากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตัวนี้นะครับเกรดพรีเมียมอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ มีดีมอนนะครับที่จัดจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยด้วยครับมาดูนะครับว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะละลายน้ำและ absorb น้ำขนาดไหนครับ เทเข้าไปเลย โอ้โหเป็นไงครับ ไหลเป็นน้ำเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ เป็นไงครับตัว Golden Pea นะครับไหลลื่นเป็นน้ำเลยนะครับ ตัวนี้รับรองว่าทานง่ายคล่องคอแน่นอนครับ ทีนี้รู้ใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงเลิกจัดจำหน่าย soy protein และหันมาใช้ Pea protein เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตโปรตีนของดีมอนเพราะว่า Pea protein เนี่ยทานแล้วสบายท้องกว่า soy protein ครับและถ้าเกิดใครสนใจอยากซื้อ Pea protein นะครับก็สามารถติดต่อที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากติดตามสาระความรู้รวมถึงข่าวสารนะครับเกี่ยวกับโรงงานโปรตีนของดีมอนก็สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจของดีมอนเช่นเคยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย